สวัสดีค่ะพ่อๆแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะคะ หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็เตรียมตัวไปทำบุญนำ ไปเลือกตั้งนำ รวมในนั้นคือคุณครูแมวเหมียวนะคะ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็เบิ่งหมอลำดึกนะ ไปเบิ่งในช่องบ่าวตุ้ยนั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ โอ้ย เพิ่นก็เชียร์แท้ๆ เชียร์ลูกสาวเพิ่น อุ้ย โซเฟียออกมาหมู่บ้านนี่น่ารักมากเลยนะ อีหล่าฝรั่งน้อย ครูแมวเหมียวก็ไปเชียร์คือกันนะ มาแล้ว มาแล้ว ลูกสาว ลูกสาว ว่าซั่นนะคะ ม่วนๆ นะ บ่าวตุ้ยก็ได้ แล้วก็ตอนฮักแพงออกมาก็ โอ้ย นะคะ หัวใจรัวๆ ในการเบิ่งในการชม ด้วยความฮักความแพงนะคะ ไปจอบเบิ่งคู่มื้อ คืนก่อนที่เพิ่นบ่มีการแสดง เพิ่นก็มานั่งร้องเพลงคู่กับพ่อเพิ่น แบบพ่อกับหอย หยังก็เป็นศิลปินแข่งกันกับลูกแล้ว แย่ง หยังก็แย่ง FC ลูกแล้วได้บัดนี้ แย่งมาลัยลูกแล้วเด้อ อันนี้หยอกๆ นะคะ มีคลิปสั้นๆ ว่าฮักแพงเปลี่ยนไป อันนี้นินทาพ่อเติงเด้อ ฮักแพงเปลี่ยนไป หันมาผัดเป็นอีกผู้หนึ่ง ป๊าด คิดได้แนวใดนะคะ คิดได้แนวใด เพิ่นหน้าตาคือกันนะคะ ใหญ่ขึ้นมาอย่าให้เป็นคนจ้ำม่ำแบบนั้นเด้อน้อง <laughs> แพงเนี่ยมันสิคือนับวันแฮ่งคือแม่ไปหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยเนื้อปล่อยตัวเดี๋ยวก็สิจ้ำม่ำเสียจริงนะน้องเอ๋ยนะ <laughs> นะคะ ด้วยความน่ารักแพงศิลปิน ใส่ชุดใหม่ แต่ละมื้อแต่ละวัน เราก็เห็นการเติบโตของเพิ่น ใส่ชุดใหม่สวย เป็นชุดจากคนนั้นคนนี้ให้มาก็ยังใส่มา ยังก็พี่ก้อยบ่ ได้ชุดใหม่จากพี่ก้อย โอ้ น่ารักนะคะ น่ารัก ความฮักความแพงของศิลปิน ความฮักความแพงที่มีต่อศิลปินน่ะ พ่อๆ แม่ๆ ก็ไปเบิ่งนะคะ มี EP นั่น EP นี่ไปเบิ่งเต็มทีปเต็มแดนนะคะ ให้กำลังใจม่วนๆ นะคะ ใกล้ถึงมื้อปิดฤดูกาล เห็นยอดมาลัยเพิ่น 300,000 เกือบ 400,000 พาดเนาะ ผู้ใดก็จะแม่นได้จะแม่นหมาน ผู้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจเด้ ก็ต้องพัฒนาเจ้าของ เพราะว่าการเป็นศิลปินเนี่ย มันอยู่ที่การชื่นชม ชื่นชอบของพ่อๆ แม่ๆ FC อันนี้อยู่บุญวาสนาอีหลีเด้ บางคนฮ้องเพลงม่วนม่วน หน้าตาก็ดีดี ผู้งาม ผู้รูปหล่อ แต่ว่าพ่อแม่ FC เพิ่นก็อาจจะบ่ทันเห็นความน่ารัก ความประทับใจ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องสร้างตัวตนออกมา บางคนถามว่าสร้างตัวตนออกมาได้แนวใด คุมื้อนี้มันบ่ยากเลย เฮ็ดช่องยูทูบมา มีคลิป มีหยังมาให้เพิ่นเบิ่ง มันบ่แน่เด้ สักมื้อหนึ่งเนี่ย อาจจะมีคนมาเห็นเฮาแวบๆ ขึ้นมา เออ คนนี้คือน่ารักแท้ มันก็ค่อยๆ เติบโตไป แม่นบ่ล่ะ เหมือนอย่างคุณครูนี่ ครูบ่เคยคิดเลยนะว่าช่องยูทูบของคุณครูสิเติบโตมาฮอด 50,000 กว่าคนจั่งซี้นะ <coughs> เอา ซ่างว่าแต่บัดนี้มันฝนตก ขออภัยค่ะ บ่คิดว่าเจ้าของสิมีช่องยูทูบฮอด 50,000 กว่าคน เพราะหยัง ก็เป็นแค่คุณครูธรรมดา มาเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้ มาเว้าเรื่องหมอลำ บางมื้อก็ถ่ายรูปหมารูปแมวลงไป ต้นหมอกต้นไม้ลงไป เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ ผู้มักเฮาก็มี ผู้บ่มักเฮา เฮาก็เลื่อนผ่าน ก็บ่ได้ซีเรียสหยัง ก็ถือว่าฮักแพงนี่เพิ่นก็เฮ็ดมาถูกทางนะคะ เฮ็ดมาถูกทาง อาจจะบ่แม่นนักร้องที่เสียงดีที่สุด บ่แม่นนักร้องที่สวยที่สุด แต่ว่าเป็นคนที่เบิ่งแล้วพ่อแม่ FC น่ะติดอกติดใจอยากเบิ่งอยากมาชม อยากมาให้กำลังใจนี่คือจุดที่ฮักแพงได้รับจากพ่อแม่ FC นะคะผ่านเรื่องราวต่างๆ มาคู่มื้อนี้แล้วเฮาเห็นแล้วว่าความน่ารักของเพิ่นน่ะมันหยังก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆพ่อแม่ FC เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม้ช่องใหญ่โตขึ้นช่องใหญ่ขึ้น เพราะว่าเฮามีตัวตนที่ชัดเจน เขามาเบิ่งแล้วพอได้ยิ้มพอได้แย้มเหมือนคุณครูนี่แหละบางคนมาตื่นเช้ามาอ้าวคุณครูคือบ่มีคลิปบางคนก็มีทักทายมาได้คุณครูคือบ่เฮ็ดนั่นคือบ่เฮ็ดนี่ก็แสดงว่ายังมีคนคิดฮอดเฮาอยู่ เอ้า ดอกไม้ โอ้ย เห็นแต่รอยเก่า <laughs> ดอกไม้ดอกกล้วยไม้นะคะ มันเป็นดอกบัดคือบ่เห็นมันหล่นเบิดสงสัยฝนตกใส่หล่นเบิดนี่ สีม่วงๆอ่อนตรงนี้นะคะ มีตัวนี้ โอ้มีอยู่ค่ะ มีอยู่ค่ะ มีตัวนี้ ตัวนี้ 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 กำลังเป็นดอก ถามได้เด้อ ไอ้ต้นหนวดฤาษีบ้านครูนี่งามงาม เอ้าขออภัยเลยค่ะ เมื่อกี้ไปแย่งเอาไว้คือพอเห็นดอกไม้ ธรรมชาติได้นี่ ไอเห็นหนวดฤาษีเนี่ยปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่ามันจะชอบที่ร่มรำไร จะถืกแดดแห้งก็จะแห้ง <coughs> ถืกแดด พอถืกแดดมันก็สิเป็นดำๆนะคะ ถามใดทำใดถ้าเกิดใครอยากเลี้ยงแบบนี้ เอาพาดใส่ต้นไม้ก็ได้แล้ว โอเค โอเคค่ะ ให้มีตัวตน ให้มีความน่ารักนะคะ ให้ ฟังเองก็ให้ เบิ่งแล้วสบายอกสบายใจ คุณครูสวยมื้อนี้ก็ขอบคุณในคำชื่นชมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันฟังเพลงม่วนๆถ่ายคลิปค่ะสวัสดีค่ะ
คนที่แกร่ง กว่านี้ยังมีอีกไหม เผชิญหลายสิ่งมากมาย ก็ผ่านมาได้ไม่หวั่น อุปสรรคนานา ปัญหามีสารพัน แม้โดนปิดทางขวางกัน ฝ่าฟันก้าวไปไม่ เกรง เป็นเพียงหญิงแกร่ง คนธรรมดาหนึ่งคน มีสารความดีตั้งตน ไม่เคยคิดร้ายข่มเหงสายเลือดนักสู้ ทั้งใจไม่ใช่นักเลง ไม่เคยยกตัวอวดเบ่ง ชีวิตพอเพียงติดดิน สุวรรณศรี แมวเหมียวใจเดียวใจดี ก้าวเดินมาไกลป่านนี้ เพราะเป็นคนดีมีศีล ช่วยเหลือสังคม โรงเรียนวัดวาอาจิน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งสิ้น เชิดชูนี่คือครูแมว ในโลกออนไลน์ก็อยู่มาได้อย่างชิวชิว คนชอบคนชังคนคิว แบบไหนไม่เคยแตกแถว โลกชีวิตจริง สร้างคุณความดีเป็นแนว ของจริงของแท้แน่แนว ครูแมวแห่งเมืองสกล สุวรรณศรี แมวเหมียวใจเดียวใจดี ก้าวเดินมาไกลป่านนี้ ก็เป็นคนดีมีศีล ช่วยเหลือสังคม โรงเรียนวัดวาอาจิน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งสิ้น เชิดชูนี่คือครูแมว ในโลกออนไลน์ก็อยู่มาได้อย่างชิวชิว คนชอบคนชังคนคิว แบบไหนไม่เคยแตกแถว โลกชีวิตจริง สร้างคุณความดีเป็นแนว ของจริงของแท้แน่แนว ครูแมวแห่งเมืองสกล